ก็พูดกันถึงเรื่องการ์ดจอนะครับ ในงาน Computex Taipei สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันมีสินค้าการ์ดจอจากบูธ ASUS ที่ผมเห็นแล้วสนใจมากเลยนะครับ จริงๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ในงาน Computex Taipei นะครับ แต่ไม่ได้อยู่ในส่วนของร่างกายนะครับ แต่ว่าอยู่ในวิญญาณ เพราะว่าผมส่งทีมงานไป สอง คน แล้วผมกำลังสิงร่างเขาอยู่ตอนนี้นะครับ footage ที่ได้มาก็เป็น footage ที่สดๆนะเวลานี้เลยด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ ตอนนี้หลายๆคนน่าทราบอยู่แล้วว่าการ์ดจอเนี่ยทาง NVIDIA เขาพยายามเหลือเกิน พยายามออกแบบให้มันแบบจัดสายไฟในส่วนของ power connector ที่ง่ายใช่ไหมก็คือเนี่ยตัว Founders Edition คุณจะเห็นว่ามันเป็นแบบไอ้ สิบสอง โวลต์ High Power จากเมื่อก่อนที่จะต้องต่อ แปด pin สอง หัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็พยายามให้มันเหลือหัวเดียวเข้าเส้นนี้รับได้ถึง หกร้อย กว่าวัตต์อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องของเรื่องคือ ASUS เนี่ยเขามี concept การ์ดจอตัวหนึ่งนะครับที่มันเป็น GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มี power connector แล้วนะครับ NVIDIA ไอเดียดีแค่ไหนนะครับ โดยการให้มันเหลือช่องเดียว แต่ว่า ASUS เนี่ยเขาจะไม่ให้เหลือสักช่องเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการ์ดจอที่ไม่ต้องต่อ power connector นี่แหละ ทีนี้คุณอาจจะงง ผมเองก็งงนะครับว่าทำได้ยังไงวะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เหมือนสมัยก่อนเหมือนในพวกการ์ดจอที่มันไม่ได้กินไฟมาก ก็คือดึงไฟจากสล็อตอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าก็งงหนักกว่าเดิม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้สล็อต พี ซี ไอ มึงจ่ายไฟให้ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย มันไหวเหรอ คำตอบก็คือไม่ไหวนะครับทำให้การ์ดจอตัวนี้เป็นอะไรที่ดูแลพิเศษมาก ถ้าคุณสังเกตดีๆ ตรงบริเวณสล็อต พี ซี ไอ อย่างที่เห็นตรงนี้ครับ มันก็มีสล็อต พี ซี ไอ มาตรฐาน และข้างๆนั้นนะครับ มันจะมีพวกขา pin connector เพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วยนะครับ และไอ้ช่องตรงนี้แหละฮะ มันจะเป็นช่องสำหรับการรับพลังงานโดยรวมของตัวการ์ดทั้งหมด ไม่ต้องมาต่อ สิบสอง โวลต์ High Power ไม่ต้องมาต่อขา สิบหก pin อะไรอีกต่อไปนะครับ แต่ว่าจะรับไฟจากเมนบอร์ดโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดจอที่แบบอยู่ในช่วงของ Concept Phase นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีวางขายจริงณเวลานี้ แต่ผมเอามาให้ดูเพราะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ผู้ผลิตการ์ดจอเนี่ยเขามีการเอาตรงนี้มา adaptation เอามาใช้งานด้วยกันได้จริง ๆ แล้วเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่เออ work ว่ะน่าจะคิดอย่างนี้ได้ตั้งนานแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องมาต่อสายให้มันรกรุงรัง จะได้จัดสายไฟเคสได้โดยง่าย และการวางสล็อตเข้าไปเนี่ยมันก็แน่นด้วยนะครับ ไม่ต้องมากลัวว่าสายหักสายงออะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีประเด็นอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือว่าคือคุณยังไงคุณก็ต้องการเมนบอร์ดที่มันใช้โดยเฉพาะนะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ที่เขามาโชว์ด้วยกันเนี่ย มันก็จะเป็นเมนบอร์ดของทาง TUF Gaming ซึ่งจะมีไอช่องเนี้ยอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับสล็อต พี ซี ไอ ของการ์ดจอ นั่นแปลว่าคุณต้องใช้การ์ดจอตัวเฉพาะ แล้วก็ต้องใช้เมนบอร์ดตัวเฉพาะด้วยนะครับ อาจจะเป็นอะไรที่ เออดูค่อนข้างเป็นข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ผมเห็นแล้วว้าวมากเลยนะครับ ในอนาคตผมอยากให้ผู้ผลิตเมนบอร์ดทุกเจ้าเนี่ยผลิตไอ้แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ASUS เขาทำ innovation ออกมาแล้ว แต่ไม่รู้จะเอามาขายจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเอามาขายจริงทั้งการ์ดจอและเมนบอร์ดนะครับ เป็นอะไรที่บอกได้เลยนะฮะว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยจะจัดสายไฟได้ง่ายและสวยงามขึ้นอีกเยอะเลย